สวัสดีครับวันนี้ผมมาเปิดคลิปที่ปั๊มปตท.อำเภอแม่ริมนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปม่อนแจ่มอีกหนึ่งเส้นทางครับที่ผมคิดว่าน่าจะหลายคนอะ ที่แทบไม่รู้จักเลยนะครับเส้นทางนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปว่าสวยงามขนาดไหนและมีจุดท่องเที่ยวอะไรมั่งนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆออกมาจากปั๊มปตท.แม่ริมนะครับมาเจอสามแยกแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางที่จะไปม่อนแจ่มมาละครับ พอขึ้นมาประมาณสัก ไม่เกิน3 กิโลนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูมันจะมี ปั๊ม PT นะครับอยู่ขวามือ ผมจะเข้าซอยตรงรถ4 ล้อคันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลี้ยว ขวาเข้าไปนะครับป้ายกิโลมันจะบอกว่าบ้านแม่ขิ 16 กิโลนะครับ เลยไปนิดนึงก็จะเป็นปั๊ม PT นะครับอยู่ขวามือสังเกตดูปั๊ม PT ดีนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งตรงอย่างเดียวนะครับจุดหมายคือบ้านแม่ขิเลยนะครับ ครับผมเพื่อนครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับวิ่งมา ก็ถึงบ้านแม่ขิแล้วนะครับใช้เวลา แบบวิ่งคือรถวิ่งง่ายนะครับสบายๆแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางนี่สวยงามนะครับแล้วก็ตรงที่ผมถ่ายทำเมื่อกี้นะครับวิ่งมาอีกประมาณไม่กี่เมตรนะครับ เพื่อนๆจะ สังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีซอยเล็กๆอยู่ซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายทำ ตอนแรกแดดแรงมากเลยนะครับตอนนี้ฝนลงเม็ดครับ ดูนะครับ ก็น่าจะเข้าไปหลบฝนข้างในนะครับ สังเกตดูมันจะมีป้ายเลี้ยวซ้ายนะครับ จะมีบอกว่าสวนดอกไม้นะครับ เดี๋ยวซ้ายไปนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆวิ่งเข้ามาจากซอยเมื่อกี้นะครับนิดเดียวนะครับ ก็จะมาเจอ ป้ายบอกเล็กๆนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ พอเลี้ยวซ้ายไปเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เมื่อก่อนนี้ที่ผมเคยมาถ่ายทำนะครับก็คือ มันจะเป็นตรงนู้นนะครับนู่นนะ เขาเรียกว่าดอกกุหลาบขั้นบันไดนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ผมเคยมาถ่ายทำ แล้วครั้งนึงนะครับเป็นดอกกุหลาบขั้นบันไดนะครับ ถ่ายทำอยู่ดีๆนะครับฝนลงเม็ดเฉยเลยครับ ดูนักท่องเที่ยวเขาหลบฝนกันนะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับฝนหยุดเดี๋ยวผมถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ขึ้นมาถึงด้านบนก็ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับค่าบริการก็ผู้ใหญ่50 บาทเด็ก30 บาทนะครับ
กินเข้าไป กินเข้าไป
ให้ดูภาพบรรยากาศสวนดอกไม้ป้างว่อนะครับ ของ ตำบล แม่แรมนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โคตรสวยเลยนะครับ สังเกตดูเพื่อนนะเพื่อนๆเดินเข้ามาสวนตอนแรกก็จะเจอสวนดอกไม้ที่ขวามือนะครับ แล้วก็เห็นไหมทางที่จะไป ตรงสวนส้มนะครับ บริเวณตรงที่เขาขายบัตรนี้จะมีส้มให้บริการด้วยนะครับจะเป็นโลละ60 บาทนะครับถ้าซื้อ2โลก็100 บาทนะครับ นู่นเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินลงไปบนสวนส้มแล้วก็ ไปตรงที่จุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวให้ชมวิวรอบๆบริเวณหอตีดูก่อนนะครับ โอ้โหมุมตรงนี้ สวนส้ม กำลังออกกันเต็มเลยนะครับ พาเดินชมวิวสวนส้มกันนะครับ คือ เมื่อกี้ลืมบอกเวลาเปิดนะครับเปิด 7 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็นนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ถ้าจะ ให้ดีก็มาเช้าๆหรือว่ามาช่วงเย็นๆนะครับถ้าประมาณ 10 โมงถึงบ่าย 3เนี่ยผมถามน้องที่เขาดูแลที่นี่นะครับเขาบอกว่า คนเยอะจริงๆนะครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนมาช่วงฝนตกก็ให้เดินระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่นะครับมันจะลื่นนะ โอ้โหวิว เชิญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจช่วงหน้าหนาวนี้ที่จะมาเที่ยวม่อนแจ่มนะครับ ผมแนะนำให้ขึ้นมาทางบ้านแม่ขินะครับลองดูนะครับ ขึ้นมาง่ายรถวิ่งสะดวกสบายรถมาได้ทุกประเภทนะครับวิวสวยนะครับ แล้วก็จุดท่องเที่ยวให้เที่ยวชมก่อนจะถึงม่อนแจ่มหลายจุดเลยนะครับไม่ผิดหวังเลยนะครับ มุมนี้ผมว่าเป็นมุมที่สวยเลยนะครับแต่ผมจะไม่เดินไปนะครับน้องๆเขากำลังถ่ายรูปอยู่แล้วก็ ฝนมาอีกรอบแล้วนะครับนี่คือรอบที่3แล้วนะครับที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยครับ โอ้ส้ม ด้านล่างนี้ ออกเยอะกว่าด้านบนนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็ ด้านหน้าตรงที่ขายบัตรเลยนะครับ ครับขออนุญาตลากันไปด้วยภาพบรรยากาศไร่สตรอเบอรี่ปลายฟ้าของม่อนแจ่มนะครับ คือระยะทางจากตรงบ้านแม่ขิมา ม่อนแจ่มนี่ประมาณสัก 5-6 กิโลนะครับวิวสองข้างทางนั้นสวยงามเหลือเกินนะครับ จุดนี้ที่ผมถ่ายทำนี่คือมาปิดคลิปนะครับเขาก็กำลังก่อสร้างหลายจุดนะครับ ผมสังเกตดูด้านล่างก็จะเป็น จุดที่เขากำลังปลูกสตรอเบอรี่นะครับเอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ เชียงใหม่เช้าๆก็เริ่มหนาว นิดๆแล้วนะครับ ถ้าเข้าเดือนตุลาก็ผมว่าน่าจะหนาวเต็มที่แล้ว ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปครับเจอกันในคลิปต่อไปครับ